สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Baby Step นะครับผมมันเป็นเกมที่ทำให้เราหัวร้อนถึงขั้นสุดแต่ผมบอกได้อย่างเดียวเลยครับว่าผมจะไม่หัวร้อนสักแอะวันนี้เราจะเข้าองค์ทรงเครื่องทำทรงดูตึงแต่ที่แท้จริงกูหัวร้อนแน่ <laughs> โอเคก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกดเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมมันเป็นเกมมาใหม่นะครับใน Steam ตอนนี้เปิดให้เล่นเป็น demo อยู่นะครับผมโอ้ ก็คือเขาโอ้โหเหี้ยนี่อะไรเนี่ยอันนี้มันอะไรอ่ะเขาจุดอะไรอยู่อ่ะบ้องตันเด๋อมันคืออะไรอ่ะ เอออะ What Baby Step เออผมก็น่าจะรับบทเป็นคนที่ไม่ได้เดินมาเป็นเวลาหลายปีนะครับผม อ๋อ อ๋อ อุ้ยยากกว่านั้นมันต้องกด W กับเกียร์ไอ้คลิกซ้ายอ่ะคลิกซ้ายเราจะยกคลิกซ้ายยกขาขวา โอเค โอเค กูจะเดินถึงไหมล่ะวันนี้ฮะต้องทำให้เป็นแขนขาครับ เป็นแขนขาของเรา โอ้ยก้าวไกลเกินโอ้โห พักนี้ดีนะ <laughs> อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
Breath.
Just
You're okay. You're okay. You're okay. You're with Jim?
อ๋อโอเคโอ เค
I'm Jim.
I'm dim
No, I'm Jim.
Yeah, no, you're Jim.
Just relax.
no you did
Nothing to be ashamed of. Everybody falls. Let's get you on your feet.
I'm good. I'm good. I'm good.
What's your name, son?
โอเคโอ เค
I'm Nate.
Nate. Good to meet you.
Yeah, it's just
Yeah
what's this program called?
Go?
Like, if I leave,
<laughs> ไอ้เกมมัน
are you gonna stop me?
หายนั่นแหละ
No. Of
Oh,
course not.
okay. Then I'm just gonna head out. It's nice to meet you.
ไหนไม่อยู่ อีดิ
See ya.
All right.
ไปเซเจอกัน เฮ้ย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  เออ ที่เราดูท่ามันโอเคผมพอเข้าใจแล้วผมพอเก็ตละ เฮ้ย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 เย็ด อ้าวแล้วขึ้นไงอ่ะเพื่อน โอ้ย โอเค <laughs> ผมมันก็ซ้ำแล้วนะ1 2 3 4 1 2 3 4 1โอ้ย โอ้ย เพื่อนยอดเขาเราจะถึงเปล่า เฮ้ยเดี๋ยว มันมีร้านค้าอะไรตรงนั้นด้วยไม่รู้ว่ามันมีอะไรอ่ะเราไปดูกันก่อนดีกว่าปะ ไปเลยเพื่อนดิ้งไปเลยดิ้งไปเลย ไปไป โอ้ย อย่าล้มอย่าล้ม อย่าล้มนายทำได้
Ahoy.
เออให้ สวัสดี
Ahoy there, like we're at sea.
สวัสดีอ๋อรองเท้าเหรอ
Yeah.
ลุงจะให้ผมไหมล่ะลุงไม่ให้เหรอ เอ้ย เอาเปล่าฮะเอาเปล่ายิ้มเหรอยิ้มเหรอฮะ ยิ้มเหรอฮะ โอ้ย จะไปทำเขา ตัวเองร่วงอยากโดนหน่อยมา เอ้ย footwork เปล่าเพื่อน footwork หน่อยเปล่า มาเดี๋ยวเรา footwork สักหน่อยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไง เดินเดินหน้าแบบไม่คล่องครับถอยหลังคล่องจัดเลยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 หยุดหยุดหยุดเพื่อนหยุดโอ้ my goodness
Oh, foop.
Oh, what? This hole used to be dry.
มึงมาทุกที่เลยเหรอ
Oh, no,
Hey, did you pee in the
วะ
no, it's
hole? Did you pee in this hole
โอ้
Jim.
and now it's like too muddy and too slippery to get out of and you're stuck and
footwork เป็น เหตุ ไอ้ ไป
No, it's just
you're too proud to call for me? Is that what's <laughs> happened here? Is that what I'm looking at?
none of those are true. I didn't pee. It was just wet. There's a stream. It's obvious.
โห หลังผมตอนนี้คือแบบ เอ้ย มา ไม่ไหวละ ตอนนี้ผมเริ่มสนิทกับขาทั้งสองข้างผมแล้วเว้ย เอ้ยโอ้ย โหแล้วเราตกมาจากตรงไหนวะเนี่ย ไฟนั้นมันคืออะไรอ่ะ โอ้โหแล้วเราล่วงลงมาไกลจัด โอ้ my god นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้อันตราย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องค่อยๆเดิน ไม่อยากกลับไปจุด ยะยะ ผมเมมจัดอ่ะตอนนี้ผมเมมจัดอ่ะผมบอกเลยโคตรเมม เราจะถึงจุดแล้วเพื่อนมันเป็นไฟไม่รู้ว่าคืออะไร save point หรือเปล่าไปดูเลยเพื่อนเราจะถึงแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ได้ยากขนาดนั้นเกมมันก็สร้างมาให้เราเล่นเว้ย
Hey, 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 is this anybody's camp?
ในสุดเราก็ได้อาหารมื้อแรกของเราแล้วเพื่อน เราได้กินอาหารแล้วเพื่อน
Is there anybody there? Oh.
What the hell อุ้ยหอมจังเลยเพื่อนอันนี้มันต้มนมสดหรือเปล่า Baby
Just.
โอ้ได้กินนมมื้อแรกแล้วเพื่อนเป็นไงเพื่อนโอ้อร่อยจัด อูมามิโอ้โอ้โห my god อ้าว What โอเค เราจบแล้วใช่ไหม Oh my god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  แล้วเหมือนจะไปต่อได้ด้วยนะครับเหมือนจะเป็น step จุด save point หรือเปล่าโอเคก็ สำหรับเกม Baby Step นะครับเราเอาไว้แค่นี้ละกันนะครับผมนะโอ้โหแม่งมีทั้งจอยกงจอยเกมแล้วก็เอาไปเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคก็ขอตัว ลาทุกคนไปณที่นี้แล้วกันนะครับก็ถ้าหากชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับนะฮะถ้าอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรนะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้แน่นอนนะโอเคบ๊ายบายเจอกัน see you.